เรื่องที่ผู้บริหารจะต้อง ใช้เวลาเป็นส่วนใหญ่เนี่ย คือการบริหารคน แล้วผมจะจบลงตรงนี้คือการบริหารคนส่วนใหญ่ไม่ว่าธุรกิจไม่เปลี่ยนแปลงไปไงก็ตามแต่ผู้บริหารที่เก่งที่ต้องมีวิชั่นมองไปข้างหน้าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็คือ ใช้เวลาส่วนใหญ่ เป็นการบริหารคน ผู้นำสมัยใหม่เนี่ย จะต้องเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลง ของโลกอยู่เสมอเพราะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในโลกเนี่ยมีผลกระทบมาสู่องค์กรไม่ว่าเป็นภาครัฐเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจ เป็นความจริงที่ต้องยอมรับกันนะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย การแข่งขันเนี่ยหลีกหนีไม่ได้ ไม่ว่าในชีวิตประจำวันของคุณเอง หรือครอบครัวของคุณ หรือองค์กรของคุณเนี่ยจะต้องเผชิญกับการแข่งขัน ซึ่ง เข้มงวดและการแข่งขันนี่ก็จะ สลับซับซ้อนยิ่งขึ้นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการบริหารคนเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง วิชาการต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องมือทั้งนั้น ที่จะมาใช้ในการบริหารธุรกิจ แต่ในความเชื่อของผมเชื่อว่า ซี อี โอ หรือ Chief หรือ หัวหน้าใหญ่ กรรมการผู้จัดการจะเป็นอธิบดีหรือรัฐมนตรีหรือใครก็ตามเนี่ยที่เป็น หัวหน้าใหญ่ในองค์กรนั้นๆเนี่ย จะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่มาพัฒนาคนให้เป็นคนเก่งและดีมีความสามารถที่เรียนรู้ได้โดยตนเองและเรียนรู้กันเป็นทีมได้จนติดนิสัยใฝ่เรียนรู้ไปตลอดชีวิต